สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รีแอคบ้านพี่วันนี้เราจะมา รีแอค MV ใหม่ของ 4EVE ค่ะ ชื่อเพลงว่า
กักกัก
ชื่อ
กะกะ
กะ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 เอ๊ะเอ๊ะ
กักกักเหรอ
ชื่อ
กะกะ
ถ้า
กักกัก
อ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะ เพราะมันอ่านยากอ่ะ
อืม
ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยปะ
วันนี้
เพิ่งปล่อยวันนี้เลยนะคะเราก็เลยจะแบบ
ใช่แล้ว
มาแบบ real time นิดนึงนะ
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้เหมือนมีคนมา feat ด้วยเนาะ
ใช่ชื่อ
น่าจีหรือเปล่า
G
หรือว่าถ้าอ่านผิดไงต้องขอโทษด้วยนะคะ
G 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 เอาให้ครบ
โอเค
สักอย่าง โอเคไปดูกันเลย ว้าย
Reception
ซัมซุงโฆษณาเหรอ
อุ้ย หอมอ่ะ อ๋อคนนี้เขาชื่อพี่จี
เอออุ้ย
จีสุดที่รัก
เธอน่ะดูดีที่สุดสุด ใจมันเต้นแรงไม่หยุดหยุด
ไอ้คนที่เล่นในนี่หรือเปล่ากับใบเตยอะเรื่องสื่อ หลักอะไรวิญญาณอะไรปะ
You so hot นะเดือดปุดปุด
อ๋อใช่
love ฟุดฟุดหนุ
อุ้ย
เฮ้ย
กหนุกนิดนิดไงยิ้มมาทีเธอจะรู้ออกปากรู้ไม่เหนื่อยบอก
เออ X O X O
รักมาฝากผมแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากอย่าน่ารัก
อุ้ย
พันน่ารักอะ
เพื่อคนทั้งโลกเลยเธอเข้ามา
ว้า
ในหัวใจ
ย
ไม่ให้ออกไปนะ
โตเป็นสาวแล้วว่า
เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใครนะนะ
โอ้ยสวยจัง
สดใสเวอร์
เออ
จะกักเธอไว้
ว้าย
โอ้ยอันเนี้ย
ไม่ให้เธอรักใครนะนะนะ
โอ้ย
จะกักกักเธอ
เพลงน่ารักเวอร์
ไว้คนเดียว
กักกะ
กับกัด
ถ้าเผลอเข้ามาฉันจะล็อกหัวใจ
เออ
จะกักเธอไว้ใส่ปลอกสองชั้น
แล้วพันน่ารักมากเลย
เหมือนเพลงไอ้นี่เลยที่เราเล่นตอนเด็กอ่ะการละเล่นพื้นบ้าน
เอาโต๊ะมาเรียงเอาเตียงมากั้นถ้าวิ่งหนีฉันจะตามล่าเธอ
ลีลีข้าวสารไง
อ๋อ
ฉันจะขับสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์ออกไปสอดหาขี่เมฆสี
เอ้ย
เขาร้องจริงเหรอ
ทองขึ้นไปบนฟ้าฉัน
นั่นนะ
เนี่ย
เวจะ
เขาแล้วแหละ
เขา
ล่าตา
บอก
เขาชื่อ
มหาเธอ
ฟีดอ่ะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยว
จี
อ๋อ
นี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เขาร้องเพลงได้เหรอเขาถึงไม่ได้
คิดอะไรเป็นใคร
ยิ้มมาทีเธอจะรู้ออกปากรู้ไม่เหนื่อยแต่ก็รักมาฝากผมแสกแสกอยากจะจุ๊บ
เอ้ย เออ
โอ้ย
หน้าผาก
อาอายสวยจัง
อย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลยเธอ
สายโทรศัพท์แหละ
โอ้
เข้ามา ในหัวใจ ไม่ให้ออกไป
อุ้ยป้ายสีผม
เธอเข้ามา
อุ้ย โอโจลิน
ในหัวใจ
กำลังจะถามว่าโจลินอยู่ไหน
จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรัก
ขนลุก
ว้าอายลุคนี้น่ารักมากอ่ะ
ใคร นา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 
อุ้ยแล้วพี่ตองผมน่ารัก
จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใครนา
เจจาโอ
พัน
นา
อุ้ยป้ายผมวยมาก
จะกักเธ ยิ้มมาทีแทบจะรุ่งออกปาก รู้ไม่เหนื่อยแบกเอารักมาฝาก
โอ้โห
ห้องแสกแสกอยากจะทุบหน้าผากอย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลก
อุ้ยเอ้ยชอบชอบ
อุ้ยสวยทุกคนเลยอ่ะ
เลย
เออ
เธอเข้ามา ในหัวใจ
เออ
ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ
อุ้ยลุคนี้ชอบอ่ะ
เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร
เพลงน่ารักมาก
นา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  จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร
โอ้ย
นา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 
อุ้ยไอ้น่ารักอ่ะ
จะกักเธอไว้คนเดียวเธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ
ร้องคู่กัน
เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร
เพลงติดหูนะเนี่ย
จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร
เวียไอโตมากเลยอ่ะ น่ารักมาก
จะกักเธอไว้คนเดียว
โอ้โหเสียงอาอาย กักกัก
กากกัก
จะกักกัก
อืมปิดประตู
เออ
ล็อก
เออปิดประตู
ปิดประตูหัวใจ
เลย
เลย
ล็อกหัวใจ
ล็อกเลย
ในหัวใจ
ว้ายน่ารักมาก Special แฟนคลับสู่กาแล็กซี่
ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เธอเข้ามา
อุ๊ยอาอายโดด
ในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร
แต่พันน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ๊ย น่ารักอ่ะ
จะกักเธอไว้คนเดี
อ่า
ยว
โซ
XOXO สรุปว่าอ่านว่ากักกักนะคะทุกคน
กากกัก
กักกัก
กักกัก
แล้วเขาก็ไม่ได้ชื่อพี่จีนะคะเขาชื่อพี่จีสุธิรักษ์นะคะ
<laughs>
<laughs> สรุปแล้วเราเป็นคนที่รู้จักนะคะ
จี
อุ้ยแต่ว่าพูดได้ไหมอะทำไมโจลินน้อยจัง
เออใช่ไหมอันนี้แบบขอนิดนึง
ทำไมโจลินน้อยจังอะ
ขอนิดนึง
เน้นร้อง
โจลิน มากี่วิ โจลินมากี่วิ
พี่โจมาน้อยมากเลย
มาน้อยมาก
น้อยมากเลยอะ
คือแบบฉันกำลังมองหาโจลินอยู่ไหนโจลินโจลินมาไปเลย
มาตอนหลังอะ
แวว
แต่ออมก็น้อยนะ
เอามาน้อยแต่มานะอืม
อืม ต่อออมไฟ
น้อย
แต่ว่าก็
ใช่
นั่นแหละ
แต่เอ็มวีน่ารักน่ารักจริง
แต่เพลงน่ารักนะทุกคน เพลงน่ารักซึ่งขัดกับการแต่งตัวชาวร็อกมากนะ
เฮ้ยแต่ชอบเซตนั้นที่สุดเลยอะหนูอะสำหรับหนูนะหนูชอบเซตนั้นแบบว่าเพราะว่ามันแบบมีความ rock star rock and roll อย่างเงี้ยมันแบบน่ารักมากโอ้โหพี่ไม้สวยมาก
แต่ที่พี่ชอบอ่ะเออพี่ชอบ เออ น้องพันธุ์เพราะว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมานางแซบตลอดผมบอลเนาะผมบอลแซบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเออน้องก็บอกกับผมดำแล้วก็น่ารัก
เรียนค่ะ อืม
คือน่ารักเลยอ่ะแล้วก็แต่จริงๆคือสวยทุกคนนะแฮนนาก็ชอบ
นะ
ผมทองแต่เกิด
ใช่เกิดมาก็สีผมนี้นะคะ
ไม่ใช่สีดำเนาะใครบอกสีดำโกรธ
ใช่
<laughs> ผมทองแต่เกิดฮันน่าก็น่ารัก
น่ารักมาก
อาอายคือน่ารักมาก
โตขึ้นมากเลยน้องอายอ่ะ
ใช่อุ้ยโตเป็นสาวมากอ่ะ เพลงน่ารักโดยรวมคือ MV คือน่ารักนะ อันแบบใสๆเลยอ่ะ
ใช่ชอบสีผม
สีผม
ชอบสีผมฝ้าย
ทรงผมก็ดูแบบดูแปลกๆตาไม่ค่อยเห็นทำไหม
ใช่เพราะว่าเหมือนไม่ค่อยทำสีโทนนี้ซะส่วนใหญ่นะ
เพราะมันเหมือนแบบเทาๆม่วงๆปะวะ
แล้วก็
ถ้าจำไม่ผิดเนาะมันจะแบบประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ น่ารักมากฝ้าย
แต่ว่าทุกคนดูสวยขึ้น แต่แอบน้อยใจอันนี้พูดเลยโจลินมาน้อยมาก
พี่โจ
ตั้งตารอดูโจลิน
แบบมาแค่แรปแล้วก็ไปเลย มานี่แค่นี้
โจลิน โจลินหนูไม่ใช่โลกแม่อะไรเงี้ย
มีแต่เพลงต้อง4 นาทีเนาะ
โอ้แต่น้อยใจจริงๆแบบนิดนึงได้ไหม โจลินน้อยมาก แต่ว่าโดยรวมก็คือสวยน่ารักทุกคน
เพลงน่ารักเพลงมันดูสดใส
สดใสเออใช่เพลงแบบสดใสมาก
เพลง
จากที่มันเป็นแบบ แซบๆมาโดยตลอด
จะกักเธอไว้ในหัวใจนี่เขาทำอย่างนี้ด้วย
เออ
จะกักเธอไว้ในหัวใจ
ตอนจบก็คือล็อกประตูหัวใจล็อกหัวใจล็อกไปเลย
เออ ไม่ให้ออกหรอก
นี่
กักกัก
เออใช่กราฟไงล็อก
กักกัก
กุญแจ ก็เหมือนแบบไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็แบบ จีบเอิญ
จี
หยอกเอิญหยอกเอิญอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากเออ สีน่ารักสีน่ารักทุกคน
น่ารักน่ารัก
ทั้ง7คนคือ น่ารักแต่แค่แบบว่าบางคนซีนอาจจะน้อยไปหน่อย
airtime น้อยไปหน่อย
ใช่
น้อยแบบ เห็นตาออมนี่คือยังเห็นบ้าง แต่โจลินไม่เห็นเลย ไม่ได้แบบมีแวบแวบแวบไม่เห็นเลยเนาะมาเห็นแค่ตอนแรปอะ
ใช่น้อยอ่ะฉากที่ไม่ได้แรปอ่ะก็สามารถโผล่ออกมาแต่ก็ไม่เป็นไรก็อาจ้จะเป็นคอนเซปต์ของเขา
ก็มีได
หรือว่าอาจจะมีอีกเพลงหนึ่งหรือเปล่า
เออขอแบบอีเพนคือแบบขอโจลินแบบช่ำๆเอาช่ำๆหน่อย
อ๋อ แต่คืออันนี้น้อยจริงๆน้อยจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโจลินไปไหน
แล้วใครรู้สึกว่าอยากเห็นโจลิน
เออ
ไปดูใน IG อันนี้คือแบบด้วยความน้อยใจ เราก็อยากจะเห็นครบทุกคนที่แบบ airtime เยอะๆเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเข้าใจแหละ ก็ไว้รอดูเพลงต่อไป เพลงหน้าโจลินฉ่ำ1 นาทีไปเลย ประชด <laughs> ประชด
ต้องโซโล่แล้วแหละแบบ
เออ ไม่เป็นไรก็โดยรวมเพลงน่ารักมากนะทุกคนก็ฝากไปติดตามน้องๆ
เพลงเดียว
4EVE ด้วย สดใสกรุบกรีบอะไรอย่างเงี้ย
เย้
เปลี่ยนลุคได้แซ่บมาก แต่ฮันน่าก็คือผมทองแต่เกิด
แต่น่าสวย
ผมสีนี้
ผมทองแต่เกิดเลย
จะเกิดเลย
<laughs> แต่เกิดเลย
เลยไข่กากาของ 4EVE นะคะ featuring กับพี่
ครับผม
พี่จี
จี
สุดที่รัก
จีสุด
สีที่รัก
ชื่อเขาเหรอ
พี่จีสุดที่รักใช่
สุดที่รักคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ
ครับผม
4EVE เพลงกักกักนะคะ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่า มีคอมเมนต์ คิดเห็นเหมือนเราว่า เฮ้ย โจรินน้อยเหลือเกิน คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ติชมกันอย่างแบบสุภาพเนาะก็ EP หน้านะคะ จะ react เพลงไหน ฝั่งไทย ฝั่งเกาฝั่งอเมริกา ไม่รู้ รอติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับ รีแอคบ้านพี่ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ